รถขุดขนาด สี่สิบห้า เข้าใหม่ สอง คันครับ วันนี้เป็นเจ้า KOBELCO SK สี่สิบห้า SR ขีดหกนะครับ สภาพสวยเดิมๆ พร้อมใช้ครับ อ่ารถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ ช่วงล่างสวยเครื่องปั๊มดีเดิมๆครับ นี่แห้งๆเลย ไม่เคยใช้ในไทย เพิ่งมาถึงสดๆเลยครับ มีตู้เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยแห้งๆเลยครับ นี่ช่วงล่างดูนะครับ จิ๊บจิ๊บเดิมๆครับ ลูกค้าพี่ๆใดหาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ติดต่อเบอร์ศูนย์เก้าห้าเจ็ดแปดห้าเก้าสามหนึ่งสี่นะครับ นี่สภาพสวยรถรุ่นใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด เลยครับ ใช้น้อยครับแค่ สองพัน ชั่วโมงเท่านั้นครับ อ่า มาอยู่ที่ร้านไทยทรงพลเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ